สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะช่างเพชรนะครับ อยู่หน้างานที่ สระว่ายน้ำนะครับ อันนี้ เป็นงานปูพื้นสระว่ายน้ำใหม่นะครับ ผนังไม่ได้ปูนะครับผนังใช้เป็นการ ยาแนวนะครับ เพราะว่าสระลูกนี้ ตามที่เจ้าของเขาบอกครั้งแรกนะครับ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้า ปีประมาณนั้น ยาแนวร่อนหมดเลยนะครับ แล้วก็พื้น มันเกิดการแบบว่ากระเบื้องมัน มันแตกมันร้าวนะครับ มันนานจัด ในร่องนี้คือไม่มียาแนวหลงเหลืออยู่เลยนะครับ ก็กัดเข้าไปแบบว่า กัดเซาะแบบสุดๆเลยนะฮะ บางแผ่นมันก็ชำรุดนะครับ ผนังก็คือเปลี่ยนจะเห็นว่าเนี่ยฮะเดี๋ยวจะให้ดู ที่สีมันจะแตกต่างกันนะฮะก็คือจะเปลี่ยนเป็นบางจุดนะครับ แต่ที่เปลี่ยนหมดเลยก็คือนี่พื้นไม่ได้ปูทับนะครับ เพราะว่า กระเบื้องเก่ามันค่อนข้างจะโทรมมากครับ ถ้าปูทับไปก็เกรงว่ามันจะร่อนร่อนอีกนะฮะก็เจ้าของก็เลย ให้ ปูเฉพาะพื้น นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ สี่คูณเจ็ดตารางเมตรนะฮะ ก็ปูเรียบร้อยเป็นเวลาที่ผมทำก็ อยู่ที่ สิบ สิบห้าวันนะครับ แยกออกแล้วก็ปู ปูใหม่นะครับ รวมบันไดด้วยนะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับ ราคาที่ผมทำมันก็จะอยู่ที่ เฉพาะค่าแรงนะครับ ผมคิดเป็นตารางเมตรนะครับ แยกนี่ก็แยกแล้วเอาไปทิ้งนี่ก็ อยู่ที่ตารางเมตรละหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แยกแล้วก็เอาไปทิ้ง แล้วก็ปูนี่ก็คือ อ่า ห้าร้อยห้าสิบนะครับ ต่อตารางเมตร เจ้าของซื้อของให้ทุกอย่างนะครับ ก็ รับดูแลนะครับ ทั้งทั่วทั่วทั่วทุกพื้นที่นะครับ ถ้าตกลงราคากันได้ผมก็ยินดีไปทำให้นะครับ อ่ะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เอ้าไม่ เดี๋ยวยังมีอีก ถ้าสมมุติว่าเป็นสระใหม่เลยนะครับ ก็คิดเป็นตารางเมตรนะครับสระใหม่แบบทำใหม่เลยอ่าผมก็รับอยู่ที่ตารางเมตรละทั้งของทั้งแรงนะครับ พร้อมปั๊มนะฮะพร้อมพร้อมตัวปั๊มนะครับ ตารางเมตรละ หมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ อยู่ที่สเปคของเจ้าของว่าต้องการแบบไหนนะฮะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ในใต้คอมเมนต์นะฮะผมก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ